นี่ครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูช่างประกอบนะครับตู้หัวเตียงนะครับนี่ครับแบบตามนี้นะครับ นี่ครับก็คือแบบตู้หัวเตียงนี้ก็คือแบบร่างแล้วก็แกะ ตัวเลขออกมาแล้วนะครับนี่ครับ ขาส่วนสูงขึ้นมาสิบเซนนะครับ ความกว้าง ระหว่างนี้ก็อยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ความกว้างสี่สิบเซนนะครับตัวเลขตามนี้นะครับนี่ครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ช่างสรรกำลัง ประกอบอยู่นะครับเป็นตู้หัวเตียงนะครับอย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือตัดไม้สี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับความกว้างตัวนี้ก็อยู่ที่สี่สิบเซนนะครับ แปะสองหน้านะครับยิงแม็กนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขที่ตอนแรกนะครับนี่ครับแปะ ไม้อัดยางสองหน้านะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น นะครับ ที่ข้อหาคือข้อหาไอ้ไม้กั้นนะครับก็คือเป็นใส่ไม้โครงตรงกลางนะครับก็คือยิงให้ตรงโครงตรงกลางครับเดี๋ยวช่างสรรลองเปิดขึ้นดูหน่อยสิ นิดหนึ่ง นี่ครับจะใส่โครงอย่างนี้แล้วก็มีขาเสริมนะครับก็คือใส่เสริมไว้นะครับ
ตัวนี้มันสิมีขาได้ใช่ไหม
นี่ครับใส่มุมเสริมเพื่อที่จะยิงเป็นโครงขึ้นมาแล้วก็มาใส่ขาสูงจากพื้นประมาณสิบเซนนะครับตัวขานะครับ เป็นตู้หัวเตียงนะครับยิงสี่แผงก่อนนะครับประกอบสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีท็อปบน ขั้นตอนแรกของการประกอบ เดี๋ยวคอยมาดูเวลาประกอบเข้ากันนะครับว่า จะออกมา แบบไหนนะครับ นี่ครับเนี่ยสองหน้านะครับ ตัวนี้จะแปะโฟมิก้า แมนบอสร้างสรรค์ ตัวนี้ด้านนอกจะแปะโฟมิก้านะครับ ก็คือโฟมิก้าสีขาว แล้วก็เป็นลายร่องนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือตัดไม้ยิงโครงนะครับให้ได้ขนาดนะครับขนาดตามตัวเลขนะครับตามตัวเลขที่บอกอย่างเมื่อกี้นะครับความกว้าง ของตู้ก็อยู่ที่สี่สิบเซนนะครับ กดนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้แปะโฟมิก้านะครับ
มันก็พอดี
อ่ามันก็จะพอดีนะครับความสูงก็อยู่ที่หกสิบเซนนะครับนะครับ นี่ครับ แต่ละแผงเท่ากันนะครับเสมอกันหมดนะครับแต่ละแผงนะครับเพราะว่าจะประกอบเป็น ตู้นะครับ เวลานั้นเราก็จะมา รีดออกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ตรงยังไงแล้วเราก็รีดแผงอีกทีหนึ่งครับขอให้มันได้ตัวเลขอย่างที่อยู่ในแบบนะครับ จะเกินจะอะไรตอนนี้เกินได้นะครับเพราะว่าจะไปรีดทีหลังนะครับรีดทีหลังก็ได้เช่นกันนะครับรีดขอบรีดอะไรให้มันเสมอแล้วก็มาประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับกับการประกอบตู้นะครับ นี่เป็นตู้หัวเตียงนะครับโอเค นี่นะครับ หลังจากที่ว่าเรายิงแผงแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็มา มนหัวนะครับเราก็ หาแผ่นวงกลมนะครับมาขีด ให้ทำเป็นวงนะครับเอาจิ๊กซอว์ตัดก็ได้นะครับวงกลมอย่างนี้นะครับ ถ้าวงกลมก็ต้องจิ๊กซอว์ตัดก็ได้นะครับ นี่ครับ การวิธีประกอบตู้หัวเตียงนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็คือตัวแผงข้างนะครับแผงตั้งนะครับตัวนี้เป็นแผงตั้งนะครับเราจะยิง ข้างหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ใส่โครงตรงนี้นะครับโครงตัวนี้ยิงเอาปืนปากคู่นะครับยิง อ่าแล้วทีนี้ เราก็จะใส่เป็น เอ็ม ดี เอฟ เขียวนะครับปรับโค้งนะครับให้ตามมุมนะครับนี่ก็คือทำเป็นกล่องนะครับทำเป็นกล่องก็คือตั้งอย่างนี้นะครับ สองข้างนะครับ นี่ครับ สองตัวนะครับทั้งหมดสองตัวนะครับซ้ายขวาเป็นตู้หัวเตียงนะครับ นี่นะครับ ฝั่งฝั่งนี้เราก็ปิดเรียบ จะทำเป็นสีพ่นหรือโฟมิก้าก็ได้นะครับแต่ว่าฝั่งนี้เราจะใส่ไม้เขียวเพื่อว่าจะตีโค้งทำเป็นร่องนะครับ ไม้เรียบเขียวร่องนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับทำตู้หัวเตียงนะครับ ทำงาน Built in นี่ครับคือตัวประกบด้านนอกตู้นะครับเป็นเอ็มเขียวนะครับ เนี่ยครับทำโครงขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ วัดขนาดแล้วก็ทำโครง แล้วก็ยิงเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่ามาโค้งเอานะครับก็คือนี่ครับลบเหลี่ยมนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนี้ทำมุมนะครับ เดี๋ยวช่างสันเมื่อกี้เกียร์ทำอย่างนี้นะครับก็คือ เหลี่ยมมุมก็คือทำร่องนะครับเนี่ยครับเครื่องเลื่อยนะครับปากกาจับสองข้างนะครับแล้วก็วัดมุมนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับ ก็คือซอยออกก่อนนะครับ ก็คือซอยให้เป็นเหลี่ยมนะครับ ให้เป็นเหลี่ยมมุมก่อน
เราเตอร์ยุคเราเราเตอร์มานำยัง
แล้วก็
เราเตอร์อยู่บ้าน
เนี่ยครับตีมุมโค้งครับหลังจากนั้นก็ใช้ไอ้ ใบเจียนะครับ ก็คือ ขัดนะครับขัดให้มันโค้งนะครับเนี่ยครับตอนแรกก็เจียให้เป็นไอ้ตัดให้เป็นเหลี่ยมก่อนนะครับเหลี่ยมแบบนี้นะครับจะเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ
แต่เขียนว่าเราเตอร์ไปมานำบ้าน
อ่า ตามจริงก็เอาเราเตอร์ตีนะครับใช้ดอกตีได้เลยนะครับใครมีดอกก็สามารถเอาดอกเราเตอร์ หรือดอก hammer นะครับตีได้เลยนะครับ นี่ครับ จะมีดอกโค้งอยู่นะครับ สามารถเราจับแล้วก็ดึงลากได้เลยนะครับ มันก็จะได้โค้งแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็คือเข้ามุมโค้งนี่ครับ ด้านนอกตู้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับจะตั้งแบบนี้นะครับ ตัวไส้ในก็จะอยู่ข้างในนะครับ อีกอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นข้างในนะครับ มาประกบกันสองข้างนะครับ นี่คือตู้สองตัวนะครับ ตู้หัวเตียงสองตัว นี่ครับ นี่คือการทำโค้งนะครับ ยิงเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอา trimmer รูดเลยก็ได้นะครับ เอา trimmer เป็นดอกนะครับ มันจะมีดอกโค้งอยู่นะครับ โอเค นี่ครับ ตามจริงก็ใช้ดอกเราเตอร์นะครับ หรือดอก trimmer อย่างนี้นะครับ เข้าโค้งนะครับ ก็คือแบบนี้เลยนะครับ แต่เครื่องไม่ได้เอามานะครับ ช่างสรรก็เลยมาดัดแปลงทำเราก็คือทำซอยออกมาก่อนนะครับ หลังจากซอยออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ค่อยมาขัดเจียอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นเป็นดอกเลยนะครับ เนี่ยครับ วัดได้ขนาดดอกอย่างนี้นะครับ สามารถเอาดอก trimmer นะครับรูดได้เลยนะครับ ปั่นเลยนะครับ แต่เครื่องไม่เอามามาแต่ดอกนะครับ ก็เลยต้องดัดแปลงนะครับ เนี่ยครับ การเข้าโค้งนะครับ ใช้ดอก trimmer นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ที่ช่างสรรกำลัง เซาะอยู่ก็คือทำเป็นร่องนะครับ ก็คือ จะใส่เป็น ลามิเนตทองเหลืองนะครับ เนี่ยครับ ใส่ทองเหลืองก็คือเซาะร่องนะครับ ร่องขอบนะครับ เพื่อที่จะใส่ ลามิเนตทองเหลืองครับ นะครับ นี่ครับ เวลาประกอบกันแล้วก็จะมีทองเหลืองติดนะครับ ตามจริงก็เอา trimmer รูดก็ได้เหมือนกันนะครับ ร่องแล้วก็ แซะ ก็คือตัดมุมนะครับเข้ามุม ชักร่องแล้วก็ยิงเข้ามุมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ที่ช่างสรรเสริมขึ้นมานี่ก็คือเสริมโค้งนะครับ เพราะว่าโค้ง มันไม่มนนะครับ ก็ต้องให้มันกลมแล้วก็มนให้มันได้ขนาดนะครับ ก็เลยสามเสริมไม้ขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะครับ สิบห้ามิลเสริมขึ้นมาอีกนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ โค้งก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้มุมพอดีนะครับ ทีนี้ก็จะได้เหลี่ยมแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เสริมเหลี่ยมตัวนี้มันจะไม่ได้นะครับ มันจะไม่ได้มาตรงนี้นะครับ ก็คือจะเสริมให้มันเข้ามุมพอดีนะครับ หลังนี้ก็ขัดแต่งนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้มุมโค้งพอดีนะครับ เนี่ยครับทำโค้งนะครับ ก็คือนำไม้มาแปะ ติดเพื่อทำโค้งนะครับ ครับ แล้วก็เสริมขึ้นมาสิบห้ามิลเพื่อว่าจะให้มัน ตรงกับตรงนี้นะครับให้มันได้ขนาดกันนะครับ ให้มันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ ก็คือเบิ้ลไม้นะครับ ขอบก็เบิ้ลเหมือนกัน แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นขานะครับนำไม้โครงนะครับ มาประกบกันนะครับก็จะทำเป็นขาเจียให้กลมหรือแหลมไปไฟใดไฟหนึ่งนะครับทำเป็นขานะครับ นำไม้โครงมาประกบกันนะครับสองชิ้นนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็จะมาแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขาตั้งเนี้ยสูงขึ้นมาสิบเซนนะครับ นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็นำมาประกบดูนะครับก็คือจะได้มุมโค้งตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันเข้าโค้งนะครับกับโค้งเหลี่ยมตัวข้างล่างนะครับก็คือเป็นตัว top ล่าง top บนนะครับ นี่ครับ ตัวบนตัวล่างนะครับนะครับให้มันเข้าเหลี่ยมพอดีก็คือเพื่อที่จะให้โค้งมันได้นะครับกับมุมที่เราเตรียมไม้ไว้นะครับ นี่นะครับ ก็คือตั้งเป็นกล่องหัวเตียงนะครับ
ตู้แต่เกียร์หน่อย
นี่ครับ นี่ครับก็คือถ้าเวลาประกบจริงก็จะประกบประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นด้านในนะครับ นี่ก็คือขอบนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตู้นะครับ ตัวนี้จะติดโฟมิก้านะครับแปะโฟมิก้าข้างในนี่ครับถ้าเป็นกล่องขึ้นมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับนี่ที่ช่างสรร
ขาตู้
ทำ นี่นะครับ
หลายเส้นนะ
นี่ครับ
หันไปทางหาข้างหน้าข้างหลังไป ของคุณไปเป็นคนตู้
ด้านหัวก็จะมีเซาะร่องนะครับ นี่ครับจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แต่นี่คือลองเฉยๆนะครับยังไม่ประกอบนะครับก็คือลองมาวัดมุมดูก่อนนะครับ แต่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ การประกอบตู้หัวเตียงนะครับเป็นของลอยตัวนะครับ ข้างในก็จะแปะเป็นโฟมิก้านะครับหรือจะทำสีก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะทำแบบไหนจะแปะโฟมิก้าหรือทำสีนะครับ
ที่
ทำได้
ใส่นอกอยู่ขนาดไฟใช่ไหม
นี่นะครับต่อมานะครับก็คือประกอบยึดนะครับก็คือยึดแผงแล้วนะครับยึดแผงล่างก่อนที่ว่าจะประกบท็อปบนนะครับนี่ครับ กับตู้หัวเตียงนะครับตัวนี้ ข้างในนี้จะเป็นลิ้นชักนะครับ ช่องนี้จะเป็นลิ้นชักนะครับหรือจะแปะโฟมิก้าก็ได้หรือจะทำเป็นบานเปิดก็ได้ครับพูดถึงว่าถ้าเป็นตู้ ครับก็คือจะประกอบแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นตู้หัวเตียงจะเป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักกี่ใบช่างสัน
สองตัวสองตัว
ลิ้นชักสองตัวนะครับ นี่ครับ เป็นตู้หัวเตียงลิ้นชักนะครับเป็นงานลอยตัวนะครับ นี่ครับ การประกอบวิธีการประกอบตู้ นี่ครับ จะมีลิ้นชักสองตัวนะครับด้านในนะครับ ด้านในกล่อง นี่ก็คือด้านข้างแล้วก็รอบด้านหลังนะครับ นี่ครับ ก็คือขันน็อตยึดข้างล่างนะครับขันน็อตยึดขึ้นนะครับดูดขึ้นนะครับก็ต้อง เจาะนำก่อนนะครับแล้วก็น็อตสกรูขันยึดนะครับ นี่ครับ หลังจากประกอบ อ่าด้านข้างแล้วครับยิงประกอบด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะใส่ไม้ปิดอย่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น top บนนะครับนี่ก็คือ top บนนะครับก็คือ ยิง แม็กไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีการเจาะขันอีกทีหนึ่งนะครับก็คือยิงแม็กยึดก่อนนะครับ
มันหาใครฟอก
ใช้แม็กสามสิบก็ได้ ยิงนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ยึดน็อตนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นขาสิบเซนนะครับขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นใส่รางลิ้นชักนะครับ ตัวนี้จะใส่รางลิ้นชัก หรือใครอยากทำฝาปิดเปิดปิดก็ได้เช่นกันนะครับใส่บานพับก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ทีนี้จะเป็นลิ้นชักตัวนี้ก็หุบเข้าไปนะครับลิ้นชักจะหุบเข้าไปนะครับ ก็คือเป็น ปีกลิ้นชักนะครับหุบนะครับ
แต่เราไม่รู้ปะนี่ไปเลย
อืม
ลูกเนี่ย
นี่ครับ ก็คือจะขันติดจะขันยึด ก็คือเจาะตามก่อนนะครับ แล้วค่อยขัน สกรูยึดทีนึงนะครับ นี่นะครับก็คือรูปที่ให้ดูเมื่อเช้าเลยครับก็คือแบบเก็บแบบมาก็จะประมาณนี้ครับแบบก็จะประมาณนี้นะครับ ลิ้นชักสองตัวนะครับบนล่างนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีมือจับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ขาสิบเซนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นช่องลิ้นชัก เยอะเลยนะครับอีกตู้อีกใบหนึ่งนะครับเป็นตู้ลิ้นชักเช่นกันนะครับนี่ครับเป็นของลอยตัวนะครับ ที่จะประกอบขึ้นมานะครับ นี่คือขั้นตอนการประกอบนะครับ ขันยึดด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นหลังนะครับเราจะหดไว้นะครับ ก็คือ หดไม้ที่ว่าจะแปะแผ่นหลังนะครับ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอีกใบหนึ่งนะครับก็มีสองใบนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ยิงแม็กนะครับ นี่ครับ คือยิงแผ่นข้างนี้ติดก่อนนะครับแล้วค่อยมายิงด้านหลังนะครับ นะครับ ก็คือแผ่นนี้ยิงติดทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ คือยึดแผงข้างด้านข้างติดนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ยิงด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่ท็อปบนนะครับ หลังจากนั้นก็จะปิดท็อปบนนะครับ นี่ครับก็ต้องใส่กาวลาเท็กซ์ก่อนนะครับก็คือแปะกาวลาเท็กซ์ทั้งหมดก่อนนะครับ งานเฟอร์นิเจอร์ก็คือขาดลาเท็กซ์ไม่ได้นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ ท็อปบนวางแล้วก็เจาะนำร่องแล้วก็ขันยึดทีหนึ่งนะครับ
อ๋อได้ละก็ประคบ
ขาดตัวหนึ่งนะ
ฮะ
เนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็จะ ใส่ ท็อปบนนะครับ นี่ครับปิดท็อปบนครับเดี๋ยวรางลิ้นชักและขันทีหลังนะครับวัดขันทีหลังนะครับกับการใส่รางลิ้นชักนะครับ นี่ครับ ทำเป็นตู้กล่องหัวเตียงนะครับ ก็เดี๋ยวขันเจาะนำรูก่อนนะครับแล้วก็น็อตสกรูยึดอีกทีหนึ่งนะครับก็ เรียบร้อยกับการเป็นกล่องแล้วทีนี้ก็มาวัดแล้วก็วางรางลิ้นชักอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะทำลิ้นชักอีกทีหนึ่ง สำหรับตัวนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับประกอบแล้วเดี๋ยวใส่ขานะครับสูงประมาณสิบเซนนะครับขาเป็นขาตู้นะครับตู้หัวเตียงนะครับ